สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ Strength นะคะ The Fool เก้าถ้วย ราชินีเหรียญ ช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้ หรือว่าทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยนะคะนะการงานมีความรับผิดชอบนะคะ เขาเรียกว่าถึกอึดอดทนนะคะ เอารอดนะคะ แต่คุณก็ทำงานด้วยความสุขนะคะ เขาเรียกว่างานหนักงานเหนื่อยคนวันอาทิตย์นะคะ จะเขาเรียกว่าแก้ไขนะคะ ทุกอย่างได้ดีนะคะ ถึงจะหนักถึงจะเหนื่อยแต่คุณก็มีความสุขกับการทำงานนะคะ เก้าถ้วยนะคะ เหนื่อยๆกับงานมาก็กินเยอะนะคะ บางคนก็ต้องเขาเรียกว่าอาหารเต็มโต๊ะนะคะ กินอะไรก็อร่อยไปหมด อย่างน้อยก็เลิกงานมาก็ต้องแวะตลาดแวะซื้อของกักตุนนะคะ เต็มตู้เย็นนะคะนะในช่วงนี้นะคะ การเงินเขาเรียกว่ามักจะหมดไปกับการกินการทานนะคะ หรือว่าการเดินทางการพักผ่อนก็ได้ด้วยนะคะ แต่คุณก็จะมีเงินเข้ามานะคะนะเงินใครที่รอคอยเงิน อยู่นะคะ ช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ บางบางคนก็เรียกว่าผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ นะการเงินการค้าการขายก็จะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ วันนี้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ ช่วงนี้พักผ่อนร่วมกันนะคะ คนโสด คนโสดช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ เรียกว่าบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว สามารถอยู่คนเดียวได้นะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข แปดศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ แปดศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ คนวันจันทร์ The Emperor คนวันจันทร์ช่วงนี้ดวงดีนะคะนะค่อนข้างจะเรียกว่า เรื่องของการงานนะคะ มีความมั่นคง หรือมีโอกาส เติบโตในหน้าที่ของการงานนะคะนะการเดินทางบางคนอยากเดินทางไปทำงานไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ นะก็เรียกว่าการทำวีซ่านะคะ การติดต่อการ ประสานงานนะคะ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ การงานนะคะ ขยันเพียรพยายามกระตือรือร้น หรือว่าใครที่รองานอยู่ช่วงนี้นะคะ เราก็ต้อง active ตัวเองนะคะ ความสำเร็จก็รออยู่นะคะ The Moon กังวลใจไปก่อน กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะบางคนคิดมากคิดเยอะนะคะ หรือเรียกว่าพักผ่อนน้อยด้วยช่วงนี้นะคะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะนะก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ Justice นะคะ มุ่งมั่นละเอียดรอบคอบรักความถูกต้องรักความยุติธรรม ใครที่ เอ่อเขาเรียกว่างานเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะทหารตำรวจผู้พิพากษานะคะหรือเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา งานทางด้านประเภทนี้โดดเด่นนะคะนะก็เรียกว่า จะได้ดีนะคะ การสมัครหรือว่าการสอบการแข่งขันนะคะในเรื่องของการงานนะคะ หน่วยงานราชการหน่วยงานท้องถิ่นนะคะนักการเมืองท้องถิ่นอะไรพวกนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีเรียกว่า แข่งคู่ค้าคู่แข่งเราสู้ได้นะคะ ส่วน ทางด้านของความรักนะคะ ใครที่คบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้นะคะ ยังเป็นความรักที่ดีบางคนถึงขั้นจดทะเบียนนะคะ ช่วงนี้นะคะ จดทะเบียนสมรสนะคะ หรือว่าใครเป็นโสด มีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจได้นะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขสี่เจ็ดแปดหนึ่งนะคะ สี่เจ็ดแปดหนึ่ง ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Hermit ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ จิตใจดีงามนะคะนะบางคนนะคะ มีโอกาสก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดทำบุญนะคะ อยากไปวัด อยากไปทำบุญ อยากไปสวดมนต์ อยากไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือว่าไปขอพรนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา ใครที่เคยบนบานศาลกล่าวนะคะ อยากจะบวชแก้บนหรือว่า เรียกว่า มีโอกาสก็รีบทำนะคะนะช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ นะเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับวัดนะคะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์มีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดี โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามาให้นะคะนะใครรองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ เรียกว่าไป หางานหรือว่าสมัครงานอาจจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรียกว่าให้ความรักให้ความเมตตาช่วยเหลือเราได้นะคะแปดเหรียญการเงินนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็เป็นคนที่ผลิตเหรียญเองนะคะ ก็เรียกว่า สร้างเม็ดเงินให้กับตัวเองนะคะ ราชินีทูขอโทษราชินีไม้เท้านะคะการงานมีความขยันมีความเพียรพยายามนะคะก็เรียกว่ามีความมั่นคงนะคะนะใครที่รองานอยู่ก็ช่วงนี้ก็จะได้ดีนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจบางคนอาจจะเจอกันในสายงานก็ได้หรือบางคนนะคะเป็นที่สนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่หาให้นะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขเก้าหนึ่งแปดศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนพุธ คนวันพุธนะคะสามเหรียญวันนี้การค้าการขายนะคะ ลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนตลอดนะคะณธุรกิจไม่เงียบเหงาหรือเรียกว่าช่วงนี้คำพูดมีเสน่ห์นะคะคำพูดเป็นเอกนะคะนะเราต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะงานทางด้านที่ต้องใช้คำพูดหรืองานบริการนะคะช่วงนี้นะคะลูกค้าจะเชื่อมั่นในคำพูดของเราเรียกว่าลูกค้าชอบในยามที่เราพูดเราคุยนะคะนะ take care ดูแลลูกค้าดีๆนะคะนะการงานยังมีความมั่นคงยังมีชื่อยังมีชื่อเสียงเรียกว่าแจมตลาดได้นะคะ นะหรือทำใครที่ทำเกี่ยวข้องกับการ งานทางด้าน ความสวยความงามนะคะนะเสื้อผ้าหน้าผมเกี่ยวข้องกับ เครื่องประดับผู้หญิงผู้หญิงนะคะนะเกี่ยวข้องกับงานทางด้านประเภทนี้นะคะโดดเด่นนะคะ Temperance นะคะชีพจรลงเท้านะคะการติดต่องานการประสานงานช่วงนี้นะคะโดดเด่นโลกออนไลน์โลกโซเชียลต้องเน้นไลฟ์สดนะคะใครที่ค้าขายทางประเภทออนไลน์นะคะนะเราต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะการค้าการขายจะได้จากคำพูดนะคะหกถ้วยลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะนะมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงนี้คนวันพุธมักจะเกี่ยวข้องกับการพักผ่อนนะคะหรือว่า อาอาจจะก็เรียกว่ามีโอกาส ไปพักผ่อนในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติในสถานที่เย็นๆนะคะก็ได้ด้วยนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับการกินการทานอาหารนอกบ้านพักผ่อนร่วมกันนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าจะพูดจะคุยกับใครมักจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะช่วงนี้มักจะหมดไปกับความสวยความงามเสริมเติมแต่งศัลยกรรมนะคะบางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะคะนะในบ้านก็ได้นะคะส่วนทางด้านของความรักใครที่โกรธกันทะเลาะกันช่วงนี้จะได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขสามเจ็ด สี่หกนะคะสามเจ็ดสี่หก ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ Temperance นะคะช่วงนี้มี ดวงเดินทางนะคะเรียกว่าชีพจรลงเท้าหรือบางคนมีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยในเรื่องของการงานนะคะออนไลน์โซเชียลนะคะ โดดเด่นนะคะหรือว่าประเภทขนส่งนะคะประเภทส่งถึงที่นะคะมอเตอร์ไซค์นะคะมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่าแท็กซี่นะคะงานทางด้านประเภทนี้นะคะ โดดเด่นนะคะ ห้าถ้วยนะคะกังวลใจกับบางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่ากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะช่วงนี้จะบางคนนะคะจะได้รับข่าวคราวกันเจ็บกันป่วยหรืองานอวมงคลนะคะก็ได้ด้วยนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะการงานนะคะใครรองานอยู่ช่วงนี้นะคะ ต้องขยันหน่อยนะคะขยันหาหรือว่าเรียกว่า active ตัวเองจะได้ดีเรียกว่าจะได้งานนะคะนะเราต้องไม่อยู่ เฉยๆนะคะสิบถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับหมู่คนนะคะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า มีโอกาสที่จะจะพูดจะคุยอะไรกับใครช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากมักจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะ นะช่วงนี้นะคะถ้าในเรื่องของ การเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะมักจะหมดไปกับ ครอบครัวนะคะมักจะหมดไปกับคนที่เรารักนะคะมักจะหมดไปกับคนที่เราเป็นห่วงนะคะเขาเรียกว่า หมดไปกับบุตรหลานบริวารหมดไปกับคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ ระบบลำไส้นะคะนะท้องเสียท้องผูกหรือพวกแป้งพวกเบาหวานพวกน้ำตาลนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะกังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารคนโสดนะคะบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่แต่ก็จะมีนะคะจะเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะมีคนอื่นเข้ามานะคะนะเราก็ต้องเปิดใจนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลข สี่ ห้า เจ็ดศูนย์นะคะสี่ห้าเจ็ดศูนย์นะคะ คนวันศุกร์นะคะเก้าไม้เท้า สามเหรียญ เจ็ดถ้วย สี่ไม้เท้า คนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ การงานนะคะเขาเรียกว่ารักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานที่ทำอยู่ บางคนเหนื่อยๆนิดนึงกับการรอคอยนะคะ กับการบางคนก็อาจจะเขาเรียกว่ารอคอยลูกค้านะคะนะแต่คุณก็ยังมี ลูกค้าอยู่นะคะ ยังมีความขยันนะคะ การงานยังมีความมั่นคงนะคะสามเหรียญนะคะ ยังมีลูกค้าประจำนะคะ ลูกค้าเก่าๆไม่ห่างหายไปไหนนะคะ ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะนะลูกค้านะคะจะเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆนะคะ อุดหนุนตลอดนะคะ คนวันศุกร์ชอบจินตนาการนะคะ ความคิดนะคะ ความ หวังนะคะนะเข้ามาในสมองมากมายนะคะ คิดไปเรื่อยได้ด้วยนะคะ อยากทำสิ่งนั้นอยากทำสิ่งนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขเก้าสามเจ็ดสี่นะคะ เก้าสามเจ็ดสี่ คนวันเสาร์ เก้าถ้วย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ช่วงนี้นะคะ คนวันเสาร์กินเยอะนะคะ คิงดาบนะคะ มุ่งมั่นเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ จะทำอะไรต้องทำให้ได้ ต้องทำให้สำเร็จ เรื่องของการงานคนวันเสาร์รับผิดชอบดีแกร่งนะคะ ผู้ชายแกร่ง ผู้หญิงแกร่งนั่นเองนะคะนะช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจเก้าดาบกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ช่วงนี้หลับไม่ค่อยสนิทด้วยนะคะ ระวังไมเกรนความดันเจ็บคอนะคะ เดอะฟูนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ช่วงนี้แบบกระทันหัน บางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้ ทำงานไปด้วยนะคะ พักผ่อนไปในตัวนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะแต่ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ ถึงคุณจะมีความเครียดหรือว่ามีความกังวล แต่คุณก็เครียดไม่นานนะคะ พวก The Fool เขาเรียกว่าแป๊บเดียว เดี๋ยวก็จะกลับมาอารมณ์ดีเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เราไม่ต้องไปเขาเรียกอย่าไป อย่าไปเครียด นานนะคะนะกลับมาให้อารมณ์ดี เร็วนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ คนวันเสาร์ก็เรียกว่า ทุกอะไรไม่นานนะคะ จะหลั่นล้าได้เร็วด้วยนะคะ The Fool ก็เรียกว่าไม่ยึดติดนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขเก้า ศูนย์เก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์เก้าศูนย์นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ